FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนพิเศษที่ FC จะได้ชมพระเครื่องรายการสำคัญ และใกล้ปีใหม่แล้ว FC ทุกท่านจะโชคดีนะครับ ซึ่ง FC หลายท่านก็ไถ่ถามเกี่ยวกับพระเครื่อง และก็มีการเช่าบูชาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC มากๆจริงๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมให้ชมพระเครื่องที่สำคัญและได้รับความนิยมเมื่อ FC เห็นแล้ว ผมคงไม่ต้องอธิบายว่าสวยเข้มขลังขนาดไหนนะครับ เพราะเป็นที่นิยมมาตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ยิ่งนิยมมากขึ้นเพราะว่าหายากและไม่ค่อยมีการจัดทำเท่าไหร่นักนะครับ นั่นคือท่านท้าวจตุคามรามเทพรุ่น7มหัศจรรย์รวยไม่รู้จบ พุทธาภิเษกวัดประชุมราษฎร์นะครับ คลอง6บึงคำพ้อยลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ผมเปิดให้ชมด้านในนะครับ เป็นองค์นะครับท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับที่ มีความเข้มขลังมากๆนะครับ และงดงามมากๆ FC สังเกตดูนะครับ ผมขออนุญาต วางองค์ท่านท้าวจตุคามไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมให้ดูชัดๆเนื้อในเนื้อขององค์ท่านที่ มวลสารที่จัดสร้างนะครับว่าสวยมากครับสวยมากและเข้มขลัง เวลาที่ผมเปิดกล่องแล้วก็ผมจะชอบ นะครับดมกลิ่นนะครับขององค์พระนะครับ มีความหอมมากเนื่องจากมวลสารที่ใช้ในการ จัดสร้างนั้นนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ด้านหน้าประทับองค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ประทับนั่ง บน นะครับ พญางูจงอางนะครับ หรือบนองค์นาคานะครับคล้ายประมาณนั้นแล้วก็ ทรงพินพระพักตร์มาที่ด้านหน้านะครับ เต็มองค์นะครับ ภายใน กรอบด้านในนะครับ เหมือนซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับของ พระ องค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพ แล้วก็รอบๆนั้นมีพระราหูอมจันทร์นะครับ รอบๆองค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ แล้วก็ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังนั้น อันนี้ยิ่งขลังและศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผินทรงฉลองพระองค์สูทนะครับ ผินพระพักตร์ไปที่ ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ และก็มี 12 นักษัตริย์ 12 ราศีอยู่รอบๆพระองค์ท่าน และมีตะกรุดเงินอยู่1ดอกที่ฝังไว้ตรง ด้านหลังพระองค์ท่านนะครับ งดงามเข้มขลังด้วยนะครับ บารมีขององค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพ และพระบารมีของ สมเด็จพระปริยมหาราชนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผมบอกเลยว่าพระเครื่องรายการนี้นะครับ สุดสวยนิยม มากๆนะครับ แล้วก็มี FC ถามมาตลอดนะครับ และก็มีผู้เช่าบูชาอยู่เรื่อยๆนะครับ รายการนี้สำคัญมากและ นะครับ รุ่นมหัศจรรย์รุ่น7มหัศจรรย์รวยไม่รู้จบนี้ผมมีอยู่องค์เดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ